เข้าดาวเข้าดาวกับไผลา ฮู้บ่ว่าอ้ายรอต่อความหวัง อยากไปนอนนับดาวกับเจ้าจัง นับถอยหลังรับปีที่บ้านเฮา
เข้าดาวเข้าดาวรับปีใหม่ เขาว่าอ้ายเตรียมไปกับผู้สาว แล้วเป็นหยังถึงพามาชวนเรา บ่ย้านสาวเขางอนซั่นบ่อ้าย
เว้าไปไผนอมาสร้างเว้า ผู้สาวอ้ายคิดต่อเจ้าละนา
เว้าคือห่างเราก็เป็นต่าง ชวนไผบ้างให้เขาเดาเอาออกมา
กล่าวหาว่ากันคักแนวนี้ แบบนี้ถ้าเจอลงโทษเลย
ลงโทษหยังลูกมีพ่อแม่ได้อ้ายเอ่ย
สิกอดชดเชยส่งท้ายปีให้สมใจ
เข้าดาวเข้าดาวเนาะปีนี้ เว้าอีหลีหัวใจอยากมาหา ร่วมส่งท้ายปีเก่าที่บ้านนา นับเวลาถอยหลังเคียงข้างกัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อลา คืนบ้านนามองเก่าที่เฮาฝัน คุยทางไลน์เห็นผ่านจอบ่พ้อกัน อ้ายรอวันเขาดาวกับสาวนา พ้อกันบ้านเฮาเด้อน้องลา หวังว่าคงบ่แคนเซิลกัน
บอกเจ้าของดีบ่คำเว้านั้น เมื่อถึงวันย้านมากับผู้สาว
ผู้สาวทางใดบ่มีดอก อ้ายล็อกหัวใจไว้เพื่อเขา
สาธุให้เป็นคือคำเว้า
พ้อกันวันเขาดาวเด้อสาวนา
เข้าดาวเข้าดาวเนาะปีนี้ เว้าอีหลีหัวใจอยากมา
ช้าๆขึ้นมา แล้วใส่สวิตช์สองที โยก
เข้าดาวเข้าดาวกับไผลา
สเต็ปพลิกนะ สเต็ป
รอต่อความหวัง อยากไปนอนนับดาว
ถอยหลัง ไปข้าง
สร้างเว้า
ไปข้างเตะพลิก
ผู้สาวให้ขึ้นต่อเจ้าละนา
พลิก วี
ห่างรักก็เป็นตา
ถอยหลัง ล็อก
ชวนไปมากไปเขาดาวเอาออกมา
ข้า โยก
กล่าวหาว่ากันคักแน่
สองสามแตะ สองสามแตะพลิกข้าง
นี้ถ้าเจอลงโทษเล
พลิกข้างครับ
ย
ลงโทษลูกมีพ่อแม่ได้อายเอ่ย
สเต็ป ถอย ล็อก
สิกอดชดเชยส่งท้ายปี
ช้า โยก
ให้สม
ข้างไป หนึ่งสองสามแตะ
ใจ
แตะพลิก พลิกแล้ววีถอยหลัง ล็อกหลังช้าช้า ยกสองที ดีครับข้างมา
เขาดาวเขาดาวนะปีนี้
พลิก
เว้าอีหลีหัวใจอยากยา
พลิก วีหน้าถอยหลัง
ร่วมส่งท้ายปีเก่าที่บ้านนา
ล็อก ช้า
นับเวลาถอยหลังเคียงข้างกัน
โยกสองที ไปข้าง
มา
ไปข้าง
มาเด้อลา
พลิกแตะยกมา
หวังว่าคงบอกกันสมกัน
อีซี่หน้าครับ ถอยหลัง
บอกเจ้าของดีมากเขาบอกกัน
ล็อก ช้า
เมื่อถึงวันญาติมากับผู้สา
โยกสอง ออกข้างหนึ่งสองสามแตะข้างหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสาม
วนับเวลาถอยหลังเคียงข้างกัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อลา
แตะพลิก พลิกแล้ววี
เอิ้นบ้านนามองเก่าที่เฮาฟัง
ถอยหลัง ล็อกหลังแล้วช้าๆครับ
คุยทางไลน์เห็นผ่านจอบอกพอกัน
ยกมา
อ้ายรอวันเขาดาว
ออกข้างหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะ
เมื่อถึงวันญาติมากับผู้สา ว
ผู้สาวทางใดบ่มีดอก
แตะ อีซี่ถอย
อ้ายล็อกหัวใจไว้เพื่อเขา
ล็อก
กับไผ
ช้า
ลา
หนึ่งสองสามแตะเตะครับ
บ่ว่าอ้ายรอต่อความหวัง
ออกข้างหนึ่งสองสามแตะ
เขาว่า
เตะข้าง
เตรียมไปกับผู้สาว
อีซี่ครับ
วันนี้วันแห่งความรัก
ถอย
ขอบคุณครับ
ล็อกมาช้าๆขึ้น
สาวเขางอนกันบ่
โยก ออกข้างหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะคลิก
เว้าไปไผนอมาสร้างว่า ผู้สาวอ้ายคือต่อเจ้าละนา
ย่ำย่ำคลิก
เจอลงโทษเลย
ย่ำย่ำวี อีซี่ไป
ลูกมีพ่อแม่
ถอย
เอ่ย
หลัง
สิกอดชดเชยส่งท้ายปี
ช้าๆโยกสวยๆข้าง
ใจ
คลิก อีซี่ ถอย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 ล็อกช้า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 ครับ
นับเวลาถอยหลังเคียงข้าง
คิดถึงโรงเรียนมัธยมอ่ะ
มาเถอะมาเถอะมาเด้อลา
เตะครับ
เอิ้นบ้านนามองเก่าที่เฮาฟัง
อีซี่ ถอยหลัง
คุยทางไลน์เห็นผ่านจอบ่พอกัน
ล็อก ช้าช้า
เมื่อ
อ้ายรอ
โยกสวย
ถึงวันญาติมากับ
วัน
ๆอีกครับหนึ่งสองสามแตะ
สาวทางใดบ่มีดอกอ้ายล็อกหัวใจไว้เพื่อ
คลิก อีซ ถอยหลังถอยหลัง ล็อกช้าช้า โยกมา 1 2 3 แตะ 1 2 3 คลิก
เขาดาวนะปีนี้
easy ครับ
อีหลีหัว
ถอยหลัง ล็อกก่อน ช้าช้า
ปีเก่าที่บ้านนา
ข้าง
นับเวลาถอยหลัง
พยายามจังหวะมันไม่เร็วพยายามใส่เอวเข้าไปด้วยนะครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อลา คืนบ้านนามองเก่าที่เฮาฝันคุยทางไลน์เห็นผ่านจอบอกพ้อกัน
easy หลัง ล็อก ช้าช้า โยกเอว
อ้ายรอวันเขาดาวกับสาวนา
ข้าง 2 3 แตะ
พ่อกันบ้านใดบ่มีดอก
easy
อ้ายล็อกหัวใจไว้เพื่อเขา
ล็อกช้าช้าขึ้น ยกสองที
พ่อกันวันเขาดาว
ช้า 1 2 3แตะ
นาพ่อกันวันเขา
เตรียม
ที่บ้า
easy
น
ล็อกมาโบนะช้าช้า
ยังไม่ทัน
มาโบสองที
ก็ลืมไปแล้ว
side สอง
คำสัญญา
knee up สอง double side
ว่าจะมา
side ถอย double side
น้องเธอจะไม่
mambo ตอนตกครับ ก้าวซ้าย ถอย double side ถอยลง double side คุณพี่ทำไมยังรับอีโม เหรอ ถอยหลัง double side ครับ ก้าวไปช้าครับ ไปไป ถอย double ใจเย็น ช่วยเอโรบิกกันมาเร็วใช่ไหม ไปตะวันตกครับ ซ้าย ขอรับรีโมทเลยนะ และแปด หนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดชิดแปด โอเค อีกเอาอีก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  เดี๋ยวพอไปพร้อมไปกับจังหวะแล้วก็ได้เอง อีกอีกนะอ่ะหนึ่งและสองสามและสี่ ห้าและหกเจ็ดและแปดค้างไว้ค้างไว้แปดครั้ง แปดที่สอง หนึ่งและสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและสี่ห้าและหกเจ็ดและ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 ชิด 8อ่ะ1และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 ชิด 8อ่ะ1และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 ชิด 8 สี่เหลี่ยม
โอนนวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน
ข้าง turn ช้าช้า1และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 ชิด
เห็น ใจพี่สักครา
8 สี่เหลี่ยม
ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโช
3และ 4 ออกข้าง turn ช้าช้า 1และ 2 3 และ 4 5 6 7 ชิด 8 สี่เหลี่ยม
รักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ
อ่ะ และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 ชิด 8 สี่เหลี่ยม 1 และ 2 3 และ 4 5 ข้าง 6 7 และ 8 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 ชิด 8 ชิด 9 9 ชิด 9 turn ครับ turn กลับไปหน้า ชิด 8ที่ 2อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง ท่าดีก่อนนะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8ค้างไว้ค้างไว้แบบนี้9 ชิด 9นะครับ1และ 2 9 ชิด 9 3และ 4 5 6 7 ชิด 8นะ เดี๋ยวได้ถ้าไปพร้อมจังหวะแล้วมันจะได้เอง ได้ยัง ได้สิ1และ 2 3และ 4 5และ 6 7และ 8 1และ 2 3และ 4 5และ 6 7 ชิด 8 สี่เหลี่ยม 2 3และ 4ข้างครับ5และ6ครับ7และ 8 1และ 2 3และ 4 5 6 7 ชิด 8 สี่เหลี่ยม 1และ 2 3และ 4 5และ 6 7 turn 8 1และ 2 3และ 4 turn ไป9ชิด สี่เหลี่ยม 1และ 2 3และ 4ข้าง 5และ 6 7และ 8 1และ 2 3และ 4 5และ 6และ 7และ 8ชิด 9 9ชิด 9 turn ครับ turn กลับไปหน้า ชิด8ที่ 2อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง ท่าดีก่อนนะ 1และ 2 3และ 4 5และ 6 7และ 8ค้างไว้ค้างไว้แบบนี้9ชิด 9นะครับ1และ 2 9ชิด 9 3และ 4 5 6 7ชิด 8 เดี๋ยวได้ถ้าไปพร้อมจังหวะแล้วมันจะได้เอง ได้ยัง เดี๋ยวได้สิ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7ชิด8สี่เหลี่ยม2 3และ4ข้างครับ5และ6กัน7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8สี่เหลี่ยม1และ2 3และ4 5และ6 7 turn 8 1และ2 3และ4 turn ไป9ชิด สี่เหลี่ยม1และ2 3และ4ข้าง5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6และ7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8เอาใหม่นะแบบที่3 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8แบบที่4แบบที่4 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8เอาใหม่ แบบที่4นะ ง่ายใช่ไหมอันนี้ง่ายใช่ไหม3กับ4ง่ายแล้วใช่ไหมยากแต่1กับ2ใช่ไหมโอเคอีกเที่ยวนะ4นะครับ4 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8แล้วก็ขึ้น1ใหม่เอาดูภาพรวมทั้งหมดเลย มั่วไปก่อน เตรียม เริ่ม1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8สี่เหลี่ยม1และ2 3และ4 5 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8 1และ2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8สี่เหลี่ยม1และ2 3และ4ข้างครับ5และ6 turn 7 8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8ข้างครับ1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8ข้าง1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8สี่เหลี่ยม ข้าง1และ2 8 9ชิด 9 9ชิด9เดินกลับไปชิดข้าง 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8อ่ะ1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8สี่เหลี่ยม ตามเดินเดิน9ชิด9เดิน9ชิด ข้าง ทำไมจังหวะมันดึงครับผมหน้าหลังหน้าข้าง ข้าง ข้างข้าง กลับ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7ชิด8 1และ2 3และ4 5 6 7ชิด8อ่ะ1และ2 3และ4 6 โมงแล้ว โอเค ได้เวลา
เดี๋ยวลง YouTube ให้นะคะ เดี๋ยวลง YouTube ให้ โอ้ยังไม่ได้หัวใจ ให้แล้ว ไม่ไปคุณนายก็เอาหน้าไป
เวลา 18 นาฬิกา
ถ่ายภาพ